ก็แบบนี้แหละครับ การทำอะไร ทุกๆอย่างครับ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด อย่างที่เราวาดหวังไว้เสมอไปครับ ก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาติดๆขัดๆครับ ก็คือเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้เราได้เรียนรู้แก้ไขนั่นแหละครับ ทดสอบระบบครับ มาลอง เปิดประตูให้ไก่ออกมา ตรงอุโมงค์แต่ว่า แต่ว่าน้องเมย์เขาก็เหมือนกับ ยังไม่ชินครับเขาก็จะกล้าๆกลัวๆครับ เขาไม่ยอมออกมาครับ เลยเอาผักมาล่อครับกุ๊ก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 ให้เขารู้ทางครับว่าต้อง ต้องหนีออกมาทางไหนครับ <laughs> ฝึกให้แหกกรงครับกุ๊ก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 นี่ครับไก่เขายังไม่ชินเขาก็ ยังไม่กล้าออกมาครับ เดี๋ยวพอชินแล้วก็คงต้อง ไล่ต้อนกันน่าดูครับ จะลองดูว่าเขาเขาเดินสบายป่ะครับ ทดสอบดูว่า อุโมงค์ที่ทำไว้ แคบไปหรือว่าเตี้ยไปครับ มาวัดสัดส่วนของไก่ครับว่าเวลาเขามายืนมาเดินเขา เขาเดินสบายไหม กุ๊ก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  ก็จะลองล่อเข้ามาตรงนี้ครับ กุ๊ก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  ให้เขาเดินตรงนี้ครับ กุ๊ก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  ไม่ยอมมาครับ <laughs> เดี๋ยวเอามาให้พ่อโจ้นกับแม่กุมภาด้วยครับ เดี๋ยวจะน้อยใจครับ ผักก็มีน้อยเหลือเกินครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเอามาให้ครับ ตั้งใจเอามาล่อครับ เดี๋ยวเด็ดใบปูเล่ไปสักหนึ่งใบครับ ก็สารวนอยู่กับไก่นี่นะครับ ตอนเช้าวันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรมากมายครับ เพราะว่าตอนเช้าๆเวลาไม่ค่อยเยอะครับ ก็ค่อยๆมาดูผลงาน วันละเล็กละน้อยครับ น้องเมย์ก็กลับเข้ากรงอีกแล้วครับ <laughs> ผมจะหลอกให้เข้ามา มาเดินตรง ตรงอุโมงค์ให้ชินครับ กุ๊ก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 เมย์มา ถ้าเขาไม่ออกมา เดี๋ยวผมก็คงต้องปิดประตูไว้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยโดยที่ผมไม่อยู่ครับ ไม่มีใครดูแล อุโมงค์ยังไม่เรียบร้อยเขาอาจจะมุดออกมาก็ได้ครับ เรายังไม่รู้ว่าตรงไหนเป็น เป็นจุดอ่อนครับ สรุปว่าตอนนี้น้องเมย์ไม่สนอุโมงค์เลยครับ เขาไปสนนู่นครับพ่อโจ้นครับกับแม่กุมภาไปมุด มุดอยู่ตรงนู้นครับนะครับ เดี๋ยวพอทำอุโมงค์เสร็จก็คงต้องอาจจะหาเมียให้เขาครับ ให้เขามีครอบครัว แล้วก็เดินอยู่ตามอุโมงค์แถวนี้ครับ ผมก็ทำได้วันละนิดวันละหน่อยครับ งานในสวนถ้าช่วงเป็นวันธรรมดาครับ จะเต็มที่ก็ช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นู่นแหละครับ ก็แบบนี้แหละครับ การทำอะไรทุกๆอย่างครับ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด อย่างที่เราวาดหวังไว้เสมอไปครับ ก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาติดๆขัดๆครับ ก็คือเป็น เป็นอุปสรรคให้เราเรียนรู้นั่นแหละครับ ให้เราปรับปรุง ก็เหมือนไก่ตอนนี้ครับ เราตั้งใจว่าจะให้เขาเปิดประตูแล้วเขาอาจจะอยากจะเดินออกมาข้างนอกครับ เดินในอุโมงค์แต่ว่าผิดคาดครับ เพราะว่าไก่เขาชินอยู่กับในคอกในเราครับ พอมีสถานที่แปลกใหม่ให้เขาออกไปเขาก็ไม่ยอมออกมาครับ ทั้งๆที่บางทีเวลาเรากั้นไม่อยากให้เขาออกมาจากคอกเขาก็พยายามที่จะแหกออกมาครับ พยายามที่จะมุดออกมา แต่พอเราตั้งใจทำที่ไว้ให้ทำประตูให้เรียบร้อยทำทางเดินให้สะดวก เขาก็ไม่ตอบสนองครับ ไม่ไม่ทำอย่างที่ใจเราคิดครับ ก็ต้องค่อยๆ ฝึกค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ ที่สำคัญเราต้องใจเย็นๆครับ ให้โอกาส ให้โอกาสไก่ครับ ให้เขาได้ปรับตัวครับ เราจะให้เป็นอย่างที่ใจเราคิดแบบปุ๊บปั๊บทันใดก็ คงจะเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าความคิดของไก่ กับความคิดของเรา ต่างคนต่างไม่รู้กันครับว่า ใครคิดยังไงครับ ก็จะ หลอกล่ออีกทีครับ <laughs> หลอกล่อให้ไก่ ให้ไก่ ออกจากคอกครับ คนเราก็แปลกๆแบบนี้แหละครับ พอเขาอยู่ในคอกก็อยากให้ออกมาครับ แต่พอเขาออกมาก็อยากให้เขาอยู่ในคอกครับ ก็จะ ความคิดสับสนวนไปวนมาครับ ออกมาเลยครับ ออกมาเหมือนกับเขาจะ ไม่ห่างจากคอกครับ เหมือนจะไม่ชินในพื้นที่ ตรงนี้ครับ อยากให้เขาเดินให้ดูครับว่าเขาเดิน เขาเดินสะดวกไหมประมาณนี้ครับ ตามความคิดของเราครับ แต่ว่าไก่เขาก็ไม่ ไม่ทำตามใจเราทุกอย่างครับ ผมก็มาวุ่นวายอยู่กับไก่นี่แหละครับ <laughs> ตั้งแต่เช้า มากะว่าจะให้ไก่มาเดินในอุโมงค์ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆของวัน อังคารที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ เริ่มมีแสงแดด สาดส่องลงมาครับ ผมก็มา ลุ้น ลุ้นไก่ครับ ลุ้นน้องเมย์ครับว่าเขาจะเดินออกมาจากกรงแล้วก็เดินใน ทางเดินอุโมงค์ที่ผมทำไว้หรือเปล่าครับ เขาเริ่มจะสำรวจพื้นที่ครับนี่ครับ โดยการที่ผมเอาใบผักสดๆมาล่อครับ ก็จะดู พฤติกรรมเขาครับ เวลาเขาออกมาข้างนอกเขาจะ ตื่นตกใจหรือว่าพยายามที่จะ ออกนอก เส้นทางที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าครับ เป็นอุโมงค์ที่มีตาข่าย กั้น รอบๆครับ ก็แค่อยากจะดูให้ชื่นใจว่าสิ่งที่เราทำไป มันได้ผลหรือว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ ประมาณ ก็หวังแค่นี้แหละครับวันนี้สำหรับการเข้ามาในสวนของผมก็คือตื่นเต้นกับการที่จะมาทดสอบระบบครับ ทดสอบ อุโมงค์ไก่นะครับ ทางเดินของไก่นะครับ ที่ทำไว้ในสวน แต่ไก่ก็ไม่ให้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือครับ <laughs> เขาก็ยัง วนเวียนอยู่ใกล้ๆคอกนี่แหละครับ พอทดสอบระบบเสร็จแล้ว คงจะต้องถึงขั้นตอนการเก็บรายละเอียดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นู่นแหละครับ ตอนนี้ก็ ทำเป็นแบบนี้ไปก่อนครับ ตรงปลายอุโมงค์ผมก็เอา อิฐบล็อก หนักๆมาทับไว้ครับ กันเขามุดออกไปครับ แต่ว่าด้านข้างก็ยังหวั่นใจครับว่า น้ำหนักเขาไม่พอครับ สายยาง กลัวเขาจะมุดออกไปครับ ปล่อยให้น้องเมย์ฝึกความเคยชินกับ อุโมงค์ทางเดินครับ เมื่อเช้าผมมา หยอดซิลิโคนครับตรง ก้นบ่อปูนครับเพื่อที่จะ อุดน้ำไม่ให้รั่วครับ จากนั้นก็จะ หาปูนมาฉาบมาอุดด้านในครับที่ ที่เป็นรูรั่วรูโบครับ ตรงนี้เหมือนพื้นเขา จะแยกออกจากกันครับ ตรงพื้นบ่อปูนครับน้ำก็ไหลลงไปได้ครับ ถ้าเราเอาปลูกต้นไม้ปลูกผักก็คงไม่มีปัญหาครับเป็นรูระบายน้ำแต่ว่าถ้าเราจะทำเป็นบ่อ เลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าปลูกปลูกพืชน้ำเราก็ต้องอุดไม่ให้น้ำซึมออกเยอะครับ ซึมนิดๆหน่อยๆก็คงพอรับได้ครับ เราก็คอยเติมเอาครับแต่ว่า ถ้าไหลโจกออก เป็นท่อประปาแตกก็คงไม่ไหวครับเติมน้ำไม่ทันครับ นี่ครับน้องเมย์เขาเริ่มเดินครับเดินมาสุดอุโมงค์แล้วครับ เขาน่าจะสำรวจครับว่า นี่คืออะไร <laughs> เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นภายในสวนข้างๆ คอกของน้องเมย์ครับเขาอาจจะ มีความประหลาดใจนิดหน่อยครับแต่ว่าเขาเริ่มจะปรับตัวครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเคยเดินเคยย่ำอยู่ตั้งแต่เล็กๆครับ เขาก็เริ่มคุ้ยเขี่ยครับนี่ครับเขาก็เดินตามทางเดินไปนู่นแหละครับ เดี๋ยวถ้าเขากลับเข้าคอกผมก็จะ ไปปิดครับ เพราะว่าเดี๋ยวผม ก็ต้องไปทำงานครับ ก็ปิดประตูเรียบร้อยครับ ประตูก็ยังปิด ลำบาก ปิดลำบากทุลักทุเลครับเพราะว่าผมทำแค่เป็นโครงสร้างไว้เป็นแนวทางเฉยๆครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้ สะดวกสบายขึ้นครับ ทำอย่าง เอาลวดมามัด ระโยงระยางเต็มไปหมดครับ ทำแค่เป็นแนวทางไว้ก่อนครับว่าทำแบบนี้ จะได้ไหมประมาณนี้ครับ น้องเมย์ก็อยู่ใน คอกเรียบร้อยครับ ออกให้มาปล่อยให้ออกมา ชื่นชมบรรยากาศด้านนอก แป๊บเดียวครับ เพื่อทดสอบระบบครับ ระบบอุโมงค์ทางเดินไก่ครับ ก็น่าจะถือว่า เป็นไปได้ครับ อุโมงค์ไก่เขาก็เดิน สะดวกสบายครับ เทียบสัดส่วนกับตัวไก่ก็ถือว่า ไม่ได้อึดอัดมากเกินไปครับ เดินเหินได้อย่างคล่องแคล่วสามารถคุ้ยเขี่ยแล้วก็หมุนตัวกลับตัว น่าจะกางปีกกระพือปีกได้ครับ ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่คับแคบอึดอัด มากเท่าไหร่ครับเพราะว่า กลัวความแคบครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าดูแต่ไก่ครับ ก็ จะแวบมาดู ต้นผักแล้วก็ดอกไม้ สวยๆครับ ในช่วงที่ แสงอาทิตย์กำลัง สวยงามสาดส่องลงมาครับ สะระแหน่ผมก็ยัง ตั้งตรงอยู่ครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ เพราะว่า น่าจะยัง ยังไม่หมดพลังปุ๋ยที่ ร้านเขาใส่มาให้ครับ <laughs> หม่อนที่ผมขุดต้นตอมาเพาะไว้ในกระถางก็โตเร็วมากครับ ดูใบครับ น่าจะได้ปุ๋ย ที่อุดมสมบูรณ์ครับ เหมือนเขาจะมี ลูกเล็กๆออกมาด้วยครับ นี่ครับ ต้องสังเกตดีๆครับ แสงแดดสวยมากครับวันนี้ แดดกำลังอุ่นๆพอดีเลยครับ อยากจะ อาบแดดเสียเหลือเกินครับตอนนี้ <laughs> พืชผักก็ประมาณนี้ครับ ผมไม่มีเวลาที่จะเดินไป หน้าบ้านเลยครับตอนนี้ มัวแต่สารวน วุ่นวายอยู่ในสวนหลังบ้านครับ แต่ว่าก็ แบ่งๆเวลากันไปครับ ดูหน้าบ้านมั่งหลังบ้านมั่งครับ ก็ มีสวนเยอะก็แบบนี้แหละครับ สลัดก็น่าจะกินได้เลยครับ ใบ กำลังกินเลยครับตอนนี้ สลัดถ้าปล่อยให้แก่มากเขาก็จะขมครับ ดอกมะเขือเทศ เหลืองอลามครับ เต็มต้น ใกล้จะได้กินแล้วครับ มะเขือเทศฟักทองผม เยอะเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่สุกครับ สุกแล้วเขาจะเปรี้ยวครับ ตรงนี้ก็ผลผลิตก็ออกไม่ทันครับ ก็ต้องให้เขา เว้นระยะซะหน่อยครับ เก็บกิน บ่อยเหลือเกินครับ เจ้าของสวน <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาทำเป็นค้าง ของมะละ มะละจีนครับ ภรรยา มีคำสั่งออกมาเลยครับว่าให้ ทำค้างแบบค้าง มะเขือเทศโซลาริโนตรงนี้แหละครับ เขาจะได้มีลูกห้อยลงมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้อง กำลังนึกอยู่ครับว่าจะเอาอะไรมาปักทำเสาแล้วก็ ทำเป็นค้างดีครับ ยังนึกไม่ออกครับตอนนี้ เกือบลืมไปครับ ผมมีเปลือกไข่ต้ม เป็นไข่ของแม่กุมภานะครับ ผมกิน ไข่แดงไข่ขาวไปแล้วครับ เหลือแต่เปลือกไข่ ก็จะเอาไปให้แม่กุมภากินครับ ผมเห็นวันนั้นเขาจิกกินที่ผมเอามาทำหล่นไว้บนพื้นครับ ไข่ที่ต้มแล้วครับ เขาจิกกินเปลือกไข่ตัวเองครับ น่าจะเป็นการเพิ่มแคลเซียม ตามที่เขาได้เรียนรู้จากบรรพบุรุษมานั่นแหละครับ มีใบผักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปฝากเขาครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ